สวัสดีค่ะชาวครอบทอปิก้าทั้งหลายวันนี้มาพบกับเจียวเฟย ใช่เจียวเฟยวันนี้มาเล่นแบบ obby แต่อันนี้คือไม่ใช่ obby ธรรมดาเวลากระโดดแล้วมันจะหายไป คือเจียวเฟยอยากมาลองเล่นเจียวเฟยต้องทำให้ขึ้นไปถึงสุดนู่นให้ได้มา เดี๋ยวเจียวเฟยเริ่มกันเลยนะก่อนที่จะเริ่มกดติดตามให้เจียวเฟยด้วยเจียวเฟยจะได้ทำไปได้ต่อ อุ้ยเพื่อนนะ one two three เจียวเฟยคือเล่นไม่เก่งเลยไอแบบที่แบบ obby และที่กระโดดขึ้นไปทำแล้วจะหายไปอ่ะเจียวเฟยจะชอบอย่างนี้ แค่นี้ก็ล่วงแล้วเจียวเฟยอ่ะ ไม่เป็นไรเอาใหม่
โอ้ก็ทำไมโป๊ล่ะ
เป็นเพื่อนกัน
โอ้ยทำไมโป๊ล่ะ ทำไมโป๊ล่ะลิซ่าทำไมโป๊
มามากูเก
พี่ตัง
ปตทไหนลุงหนุ่มออกไปแล้วแล้วเขาไม่ค่อยรับโทรศัพท์ด้วย
โนตาลาบิโก เอ้ย ตกอีกแล้ว
รออยู่นั่นก่อนสิ
บังคิด เดี๋ยวเฟย
ลุงหนุ่มมันไม่ค่อยจะรับโทรศัพท์ก็รู้ๆอยู่ มอไซค์ขี่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
อุ้ย อุ้ย หนึ่งสอง จับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แมน
เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่อ่ะ หกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
โทรศัพท์มันน่ะบ่ค่อยสิได้ยินดอกไผโทรหาก็บ่ได้
น้องหนีมานี่แล้วย่า
ไม่เป็นไร
มันไปแล้วเมืองกล้องหน้าร้านบ่มีดอก บิดแป๊บเดียวเท่านั้นแหละบักหนุ่มนะ
อีกแล้ว เดี๋ยวเฟยชอบดวง
ย่าบอกว่าอย่าเอาหมอนลงมาเหยียบ
เจะเฟยไม่ชอบร่วง
แค่นี้ยังรู้เลยเหรอ
แล้วน้องจะไปไหนเสื้อผ้ายังไม่ใส่
พี่นุชเอาสวยมาให้พี่สาดิ
ใส่อหย่าง
สวยมุน
ใส่มุกใส่ของแม่
เอา
น้อง
ของน้อง สวยไหม มากไหม
ลองไปเล่นด่านอื่นเถอะด่านนี้ยากแล้ว
ลุงก็ใส่ใส่มันแล้วมันบอกถอดออก
ไป
ของใคร แล้วทำไมไม่ใส่ ถอดทำไม ถอดออกทำไม
ถอดมันค่ะ
ไม่เห็นสีอย่างเล็บ
นั่งดีๆนั่งดีๆ
อ่ะมันเป็นแบบอื่นมันไม่ใช่แบบเดี๋ยวเออเล่นเล่นไปเถอะ เล่นเถอะ เพื่อคนดู
นอนโอเค
ก็ต้องหยอด ค้าง วิ ว้าวเฮ้ยอันนี้ไม่หายเล่นสะดวก เล่นเก่งเลยแบบไม่หายอ่ะ
ยะอีดัง เบิ่งมันยังบ่ออกอยู่เนี่ย
เอาก็ไก่นี้ก่อนเกะกะ
บอกเลยเก่ง
ปิดจมูกไว้ก่อนย่าทาแป้ง
เสียงน้อง เจียวเฟยเอง
ปิดไว้เวลาย่าทาแป้งให้ทำแบบนี้ <laughs> โอเคเงยหน้าทาแป้งก่อนเออ ใช่มันไว้แม่
มันไม่ภาษา เสียงดังไม่ค่อยได้ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ
โทรมาเหรอสี่สายที่ไม่ได้ยิน
จุ๊บ
หมู่บ้านปริสรน่ะลาลิตา
จุ๊บ Yes ผ่านสักที จุ๊บ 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 เลือดจะไหล
แล้วออกไปแล้วเหรอ อยู่แถวนี้ไหม
แตกอะ
พรุ่งนี้ก็มาส่งทั้งนั้นอ่ะ
ให้พ่อถือให้พ่อถือให้พ่อ
ไป ต่อ จุ๊บ จุ๊บ
ใส่เสื้อก่อน
จุ๊บ ฮิฮิฮิจุ๊บ
ขา หลุดเหรอ
จุ๊บจุ๊บ
เนี่ย
จุ๊บ
หมวกนี้
จุ๊บ เจ็บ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 
เอาใส่เสื้อก่อน
yes ด่านนี้แหละฉันจะตกแน่นอน yes ไม่ตก จุ๊บ จุ๊บ เกือบแล้วเกือบร่วง
โอ้มันไม่เหนียว
อันนี้มันจะตกใช่ไหม
อ้วน
อ่ะแบตจะหมด
ไม่ว่าจะมันอาทิตย์ก็ยังอาบน้ำมันละสี่รอบพุ่น
อันนี้คือต้องทำอย่างนี้ อ่ะอย่างนี้เหรอ เจ็บไหมอ่ะอ๋อไม่เจ็บ ทึก เฮ้ยเริ่มมีคนมาเล่นเยอะมาก ใครเป็นคนสร้างเนี่ย เยี่ยมมากเลย ใครอยากลองเล่นก็มาเข้าได้นะครับ จุ๊บ อึดอึด ว้าย เกือบ เราต้องขึ้นไปถึงเจี๋ยวเฟยต้องขึ้นให้ไปถึงสุดนู่น
ทำไมอ่ะ
กะ ว้า <laughs> เจี๋ยวเฟยต้องขึ้นไปถึงสุดนู่นให้ได้ จึ๊บ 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 ไม่ใช่อยู่ดีๆมาตอนนี้ล่วงนะไม่เอานะ โอ้ช่องใหญ่ซะด้วย เป็นอะไรมาตุน เป็นอะไรให้สมวัติ
ให้สู้แบบว่าตาย
อะไร สุดน้ำหน้า จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ
ไปกึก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 
วิเลือดลดอุ้ย
ไฮโซเจียวเฟ
กินไหมกินไหม
ย
กินไหม
เมื่อไฮโซมาวัดบวกกับเจียวเฟยจะกลายเป็น ไฮโซเจียวเฟย
กดไลค์ให้เจียวเฟยแต่แล้วเจียวเฟยจะมีกำลังใจต่อ
น่ะ ไม่มีกำลังใจอยู่ดี
มี
ไม่มี
เป็นอย่างแบบนี้
อยู่แล้ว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 นะ
ฮะ โอ้โหหอมเนี่ย นี่ก่อน รักนี้ไหม รักนี้ไหม
ฉันเองฉันเอง
รักไหม มีถูกหวยไหม หวยออกอะไร ฮะ
2023
เลือดแดงและ
เสียงอะไรนะ ทำไมเสียงกบมันยืดยืดอย่างนั้น เสียงอะไร
ต่อ เราต้องสู้ต่อไป
เสียงเขียดที่หน้าเหรอ เสียงอะไร
จึ๊บ
โอ้
เลือดลดอีกแล้ว ไอ้ท่อนสีขาวๆเนี่ย
ตาดูนี่
เราค่อยลอง
ใคร เอาปีกัสสวยไหม
รอให้เราขึ้นไปถึงบนนั้นก่อน
เอาชุดปีกัสมาใส่ไหม นี่ปีกัสมีปลาด้วย
แสบไปแล้วไหนอ้าวฉันแสบฉันเป็นร้อนใน เดี๋ยวเฟยเป็นร้อนในทุกคนก็อาจจะเคยเป็น
น้ำก็ง่วงอยู่
ไม่เคยจ้ะ
เคย
ไม่เคย
เอาชุดปีกัสใส่ไหม
ไม่เคยก็ไม่ได้เคย ถ้าผลักได้นะฉันจะผลัก
เจ็บไหม
เดี๋ยวเฟยจะผลักเพื่อนคนนั้น
มดกัด
ผักมาเลย ชนชั้นเลยชนชั้นเลย
ตกอีกแล้ว
นี่ตายแล้วครับผม
จะขึ้นเมื่อไหร่
ก็ชนไปเลยชน
ฮะ
ชนไปอีกกินอีกอร่อยอร่อยกินอีก
ฉันสิ้นหวัง
อร่อย นี่กินหมดแล้วนะครับผมที่เหลือไว้ให้เพื่อน
ตายตาย
KO มีคนตายเหรอ ใครชวนฉันนะ บูสกีวีดีดอบดี
มันตายแล้วเย่วาย ซุปน้ำหนา
เกิดใหม่
ทุกคน ชาวพบทับพิก้าไม่ต้องถามนะเพราะว่า วันนี้เจสสิก้าไปเรียนพิเศษแล้วก็ให้ส่วนหมอวัดก็ไม่อยากเล่นกับเจฟเฟรย์
ไงแก
ก็เลยเล่นคนเดียว งั้นก็ ใครสน
ใครสนฉันก็สนแกไง
ปุตตา ก็ได้ก็ดีก็ได้เอออาฟิวมาลงทุก เออ
หน้าห้อง
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เจ๋อเฟยด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เจ๋อเฟยด้วย แล้วก็กดแชร์ไปให้คนอื่นด้วย และเพราะว่าตอนนี้เจ๋อเฟยได้ออก กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๋อเฟยทำคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ชาวฟรอมกาไปกันทลายบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มันหยังพูด